สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูคอนโดราคาร้อนๆ ขายขาดทุนต่ำกว่าโครงการ ที่หลังเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ค่ะ คอนโดห้องนี้นะคะ เป็นห้องใหม่ๆเลยค่ะ เพิ่งรับโอนจากโครงการนะคะ เป็นขนาด ห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร ห้องมุมชั้น หก ซึ่งเป็นวิวที่สวยที่สุดนะคะ มองเห็นสระว่ายน้ำชัดเจนมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยู่มุมทิศเหนือทำให้ห้องเย็นสบายตลอดทั้งวัน แถมเฟอร์นิเจอร์ครบครันพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ สำหรับห้องนอนจะมีสองห้องค่ะ ห้องแรกอยู่มุมสระว่ายน้ำ มองเห็นวิวสระว่ายน้ำอย่างชัดเจนเช่นกันนะคะ ห้องนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้า built-in แล้วก็เตียงนอน และติดตั้งแอร์ไว้แล้วด้วยค่ะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวขนาดกว้างเลยนะคะ สำหรับห้องนี้เป็นห้องนอนห้องที่สอง ได้ตกแต่งพร้อมทั้งเซตเฟอร์นิเจอร์ไว้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ เฟอร์นิเจอร์ค่อนข้างใหม่นะคะ เพราะว่าไม่ได้เข้าอยู่เลย และนี่ก็เป็นห้องน้ำห้องที่สองกว้างเช่นกันค่ะ ชุดครัวพร้อมน้ำอุ่น แล้วก็ชุดเฟอร์นิเจอร์ครบชุดพร้อมอยู่เลยค่ะ สำหรับคอนโดห้องนี้นะคะ เจ้าของตัดขายด่วนมากๆเลยค่ะ สามจุดเก้า ล้านบาท ซึ่งราคาซื้อจากโครงการคือ สี่จุดห้า ล้านบาท ราคาขายของโครงการตอนนี้เกือบ หก ล้านบาทแล้วค่ะ และสามารถปล่อยเช่าได้สูงถึงเดือนละ สามหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ ราคานี้ต้องรีบค่ะ